กลับมาอีกครั้งกับโครงการที่ได้รับผลตอบรับที่ดีที่สุด Gold Trader เทรดแลกแจกทอง 2021 เปลี่ยนคะแนนให้เป็นทอง ทอง และทอง มูลค่ามากกว่า 26,000 บาท เริ่มต้นได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2565
สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smart Gold by MTS Gold นะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำก็ค่อนข้างที่จะสวิงตัวนะครับ อยู่ในกรอบ โดยที่มีขยับ ขึ้นไปแถวบริเวณ 1,800 นะครับ ก่อนที่จะมีการย่อลงมานะครับ ก็มาทำโลนะครับ แถวๆบริเวณใกล้ๆ 1,760 เหรียญก่อนที่จะยัง rebound กลับขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ เช้านี้ทรงตัวอยู่แถวบริเวณ 1,780 เหรียญนะครับ ทิศทางโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของการปรับฐาน sideway ออกด้านข้างอยู่ในช่วงสั้นๆในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แล้วสัปดาห์นี้จะมีทิศทางอย่างไรนะครับ ขณะนี้เราอยู่กับท่านนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิริแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
ดีครับ ท่านนักลงทุนในทองคำร่วมกับ MTS Gold แม่ทองสุขวันอังคารที่ 7 ธันวาคม 2564 สำหรับราคาทองคำในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่า ราคาทองคำก็ยังทรงตัวอยู่ในระดับล่างแล้วก็ปรับตัวลดลง โดยไปทำจุดต่ำสุดบริเวณ 1,766 เหรียญ ก่อนที่จะดีดขึ้นมาปิด ที่ 1,782 เหรียญ จากความที่ ตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll นั้นแย่กว่าที่คาด คือคาดไว้ประมาณ 500 กว่า K แต่ออกมาประมาณ 200 กว่า K เท่านั้นเอง เพิ่มขึ้นแต่ในอัตราที่ต่ำลง อย่างไรก็ดีตัวเลขภาพรวมๆของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานั้น ออกมาดีครับ ทำให้ ภาพหลักของสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น เงิน dollar index นั้นปรับตัวแข็งค่าขึ้น โดยภาพรวม dollar index ก็ยังทรงตัวอยู่เหนือระดับ 96 นะครับจุด เมื่อเทียบกับเงินสกุลประมาณ 6 สกุลสำหรับ dollar index ดังนั้นก็หมายความว่า ในเชิงของ ดอลลาร์แข็งค่าอยู่แล้วก็เลยกดดันให้ทองอ่อนค่าลง ประเด็นหลักที่ยังเป็นประเด็นที่นักวิเคราะห์สนใจกันก็คือ การแพร่ระบาดของเชื้อใหม่โอไมครอน เชื้อเก่าแต่เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงพันธุ์ เชื้อเก่าแต่แปลงพันธุ์ ก็กลัวว่าถ้าระบาดมากขึ้นอีกเศรษฐกิจก็จะฟุบลงไปใหม่ ตรงนี้นะครับ แต่ว่า โดยภาพรวมก็ไม่ค่อยกระทบกับ ภาวะเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเท่าไหร่ หลักคิดก็คือเมื่อไม่กระทบก็ไม่ไปกระทบกับเงินดอลลาร์เท่าไหร่ ซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือถ้ามากระทบกับเงินดอลลาร์ ก็จะทำให้มีการแกว่งตัวหรือขึ้นลงของค่าราคาทองคำนั่นเอง ฉะนั้นสรุปได้ว่า ในช่วงนี้เรื่องของการแกว่งตัว ของราคาทองคำนั้นดูจะ เงียบๆลงไปเพื่อรอข่าวใหม่ๆนะครับเพราะว่าประเด็นกดดัน ที่ทำให้ราคาทองคำร่วงลงก็มีจากเรื่องของ การ tapering QE ที่เร็วขึ้น การที่คาดว่าจะมีการขึ้น ดอกเบี้ยเร็วขึ้นเพราะว่า ภาวะเงินเฟ้อที่น่าจะมีการปรับตัวได้เร็วขึ้นนั่นเอง ในสภาวะทั้งหมดทั้งหลายเนี่ย ก็เป็นตัวที่กดดัน ราคาทองคำทำให้ ภาพรวมของราคาทองคำนั้นดูจะถูกกดดันในทิศทางขาลงอยู่ นะครับก็เรียกว่า เกิดการ form double top อยู่บริเวณ 1,762 เหรียญ อยู่ 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ภาพรวมของราคาเงินบาทหลักก็ต้องบอกว่ายังเป็นภาพรวมที่ มีทิศทางการอ่อนค่าซึ่งจะเห็นได้ว่า ในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเงินบาทอ่อนค่าต่อเนื่องแล้วก็ เริ่มอ่อนขึ้นมาทดสอบบริเวณ34บาทต่อ US ดอลลาร์นั่นเอง ก็มาจากเรื่องของภาวะเศรษฐกิจของประเทศที่ ยัง อ่อนแอจากการที่ พึ่งพาเรื่องของ การท่องเที่ยวค่อนข้างมาก การส่งออกโดยภาพรวมของไทย ยังไม่ได้ถูกกระทบอะไรนะครับ สำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้ผมคิดว่าให้ความสำคัญไปที่ ตัวเลข CPI ที่จะประกาศในวันศุกร์ ถ้า CPI ออกมาเนี่ยยังสูงตามที่คาดคือบริเวณ 0.7 หรือสูงกว่า ก็น่าจะกดดันทองคำให้ปรับตัวลดลงมาได้ ฉะนั้นในสัปดาห์นี้ก็วันศุกร์เป็นหลักในช่วงก่อนวันศุกร์เนี่ยผมยัง วิเคราะห์ว่าราคาน่าจะเคลื่อนอยู่ในกรอบไซด์เวย์ หมายความว่าเคลื่อนไปในกรอบที่ 1,760 เป็นแนวรับ 1,795 เป็นแนวต้าน ดังนั้นในเชิงของการลงทุนก็ลงทุนในกรอบดังกล่าว นะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็รอการ breakout ที่ทางใดทิศทางหนึ่ง ก็ได้ นะครับ เพียงแต่ว่า ตอนนี้ต้องยอมรับว่าแนวโน้มหลักของทองคำเป็นขาลง ฉะนั้นการลงทุนในทองคำตอนนี้ก็อาจจะต้องหาจังหวะในการเปิด short หรือหาจังหวะในการเปิด long บริเวณแนวรับ เป็นครั้งคราว แต่เน้น ให้ทราบว่าเป็นขาลง ฉะนั้นในทองคำก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า สำหรับ MTS Gold แม่ทองสุขท่านสามารถออมทองได้ในรูปของเงินบาท โดยใช้เงินเพียง150 บาทเท่านั้น ลงทุนผ่าน MTS Gold หรือ MGB โดยเข้าไปในเว็บไซต์ mts.gold นะครับเพื่อที่จะสมัครเปิดบัญชีแล้วก็สามารถ ออมเงิน ในรูปของเงินบาทเป็นทองคำได้เลย ฉะนั้นเป็นการออมที่ใช้เงิน ที่น้อยมากๆสำหรับเหมาะสำหรับการ ที่จะเก็บเงินออม ไว้ของตนเอง นอกเหนือจากเงินที่เราจะใช้จ่ายประจำ ก็จะช่วยให้สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต และความมั่นคงให้กับงานการของท่านตลอดไปครับ ก็หวังใจว่าเข้าใจว่าใน สัปดาห์นี้การเคลื่อนไหวก็ยังเป็นกรอบด้านล่างอยู่ตามที่กล่าวมาแล้ว แล้วก็โฟกัสไปที่วันศุกร์ในเรื่องของ CPI ถ้ากรอบหลุดด้านล่างก็จะ ชี้เป็นขาลงมากขึ้นโดยกรอบแนวรับสำคัญคือ 1,761 บาท 61 เหรียญต่อออนซ์ ก็โชคดีขอให้ท่านนักลงทุนประสบความสำเร็จสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิริมากนะครับผม เราจะกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smart Gold by MTS Gold ได้ในวันจันทร์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ